แนวปฏิบัติที่ดีเรื่องเทคนิคการสอนเพื่อส่งเสริม Soft Skills ของนักศึกษาหลักสูตรนวัตกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศูนย์นนทบุรี Soft Skills เป็นทักษะที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์และการทำงานร่วมกับผู้อื่น นอกเหนือไปจากทักษะวิชาชีพ ซึ่งปัจจุบันมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ทางหลักสูตรได้เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะส่งเสริม Soft Skills ให้กับนักศึกษาของทางหลักสูตร โดยทางหลักสูตรได้ออกแบบกระบวนการในการส่งเสริม Soft Skills ให้กับนักศึกษาของหลักสูตร ตั้งแต่กระบวนการการทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Soft Skills การกำหนด Soft Skills ที่จะส่งเสริม กำหนดกิจกรรมรายวิชา และการติดตามผลจากการส่งเสริม Soft Skills ของนักศึกษา โดยใช้ เค เอ็ม Tools ดังกล่าว ซึ่งจากการประชุมหารือกัน Soft Skills สี่ ด้านที่หลักสูตรจะเน้นได้แก่การสื่อสาร การทำงานร่วมกับผู้อื่น การคิดอย่างมีเหตุมีผล และความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเหล่านี้จะเอาไปแทรกในกิจกรรมการเรียนการสอน ส่วน Soft Skill อื่น ๆ จะไปเน้นในส่วนของการทำกิจกรรมนอกเหนือจากการเรียนการสอน โดยจากกิจกรรมการเรียนการสอนนั้น เราได้ทำการส่งเสริม Soft Skill ทั้ง สี่ ข้างต้น ตั้งแต่กระบวนการในเรื่องของการมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีจากการออกแบบ การทำงานร่วมกับผู้อื่น การสื่อสาร รวมถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ทั้งในเรื่องของการทำงานร่วมกับบุคคลภายนอก รวมถึงในเรื่องของการทำงานกันเป็นทีมในเรื่องของการออกแบบธุรกิจ นอกจากนี้หลักสูตรได้ทำการจัดโครงการพัฒนาสมรรถนะนักศึกษา ทั้งด้านสมรรถนะวิชาชีพ และสมรรถนะนักศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้นักศึกษามีความคิดความกล้าที่จะแสดงออกในเรื่องของการนำเสนอ รวมถึงในเรื่องของการมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีในการออกแบบผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้เราส่งเสริมในเรื่องของการดูงานนอกสถานที่ ทำให้นักศึกษาได้เห็นวัฒนธรรมองค์กรภายนอก รวมถึง Soft Skills จากบุคคลภายนอก นอกจากนี้เราทำกิจกรรมโฮมรูม มีการให้คำปรึกษากับนักศึกษา ซึ่งเราก็ได้เสริมในเรื่องของ Soft Skills เข้าไปด้วย จากผลการดำเนินงานทั้งหมด จากการติดตามผล เปรียบเทียบก่อนและหลัง พบว่านักศึกษามีการสื่อสารและปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นที่ดี มีการวิเคราะห์ในการแก้ปัญหาที่ดีขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีในการเรียนและการทำกิจกรรม ปรับตัวเข้ากับเพื่อนและผู้อื่นได้ รวมถึงมีความกล้าที่จะคิดและตัดสินใจเบื้องต้นได้เอง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีของทางหลักสูตรที่จะดำรงการส่งเสริม Soft Skills ต่อไป นอกจากนี้ผลของการส่งเสริม Soft Skills เราได้ใช้ในการประชาสัมพันธ์หลักสูตร ซึ่งหลักสูตรประชาสัมพันธ์ในปีการศึกษาถัดไปได้รับการตอบรับเป็นอย่างมาก นักศึกษาสมัครเรียนและขึ้นทะเบียนเป็นจำนวนมาก ซึ่งทำให้หลักสูตรประสบความสำเร็จในเรื่องของการประชาสัมพันธ์รับสมัคร ซึ่งจากผลทั้งหมดนี้ทำให้เราได้เห็นแนวคิดในเรื่องของเทคนิคการสอนเพื่อส่งเสริม Soft Skills สามารถเกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยใช้กระบวนการ เค เอ็ม และกระบวนการนี้จะเป็นแบบอย่างรวมถึงต้นแบบที่ดีในการถ่ายทอดให้กับบุคลากรทั้งในคณะและบุคลากรภายในมหาลัย ที่จะส่งเสริมนักศึกษาให้มี Soft Skills ที่ดีขึ้นต่อไป ขอบคุณครับ